เอ็ดเอ็ด สวัสดีค่ะ สบายดีทุกคน วันนี้อยู่กับช่องน้องรจนาลองซานอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเอาหน่อกันอีกแล้วนะคะ ทุกคน คือส้มหน่อที่เราทำไปน่ะ คือแบบว่าแค่วันเดียวก็หมดเลยนะทุกคน คือห้าสิบสาม ห้าสิบสามหน่อทุกเออห้าสิบสามห่อทุกคน คือแบบวันเดียวก็โอ้โอ้ คือวันเดียวก็หมดเลยนะทุกคน คือแบบว่ามันอร่อยนะคะ อันนี้พูดจริงนะทุกคน คือมันอร่อยนะ ใครใครใครก็ว่า เออ อร่อยนะ อร่อยนะ ก็เลยว่า แม่บอกว่าทำอีกทำไว้ก่อนจะกลับเวียงทำไว้ให้แม่กินอีก ก็เลยว่า มาเอาหน่ออีกนะคะทุกคน ก็ มาเอาหน่อที่สุ่มที่เรามาเอา ฮะ
นอนนี้น่ะ
เบิ้งเออไอเสียเอาหน่อทางไหน ตัวนี้มันอยู่นอก นี่นี่นี่เออเสียเอาหน่อนี่อ่ะจับ เดี๋ยวเราจะให้น้องแพนเค้กจับกล้องให้นะ หน่อไหนแบบนี้ ประตูบอกมา นี่ อยู่ข้างนอกเอาไว้ให้มันเป็นไม้ แม่บางบอกว่าจะกลับเวียงแล้ว อ่า ถ้าถ้าได้ทำแล้วก็ทำไว้ให้กินด้วย แม่บางบอกอย่างนี้นะคะ ก็อร่อยอยู่นะทุกคน ทุกคนลองไปทำกินดูนะ อือหน่อเยอะอยู่ ช่วงนี้หน่อเยอะอยู่นะ นี่ อ่ะ ได้แล้วนะทุกคนนี่ ได้แล้วหน่อ เป็นสี่หน่อมันบอกเพก
อืม
สี่ที่สามหน่อวะ
เป็นซี่กับนอนนี้
เออ เราจะเอาเหมือนเดิมนะคะ ประมาณ เจ็ดหน่อ ก็
เอาอีกเอาอีกจากนอ
เวลาทำมันก็ทำยาก มันมีหลายขั้นตอน ใครๆก็ขี้เกียจทำ เดี๋ยวเราไปเอาซุปนั้นเนาะ
อืม
อันนี้ทำครั้งที่สองแล้วนะทุกคน เป็นครั้งที่สองที่เรามาเอาหน่อนะ เออเออเอาตัวนี้ อ้าวตัวนี้ให้งอนไง เฮ้ยวันนี้เอ็มมาอยู่นี่สองหน่อ
แต่นะ นั่นไงบอก
สี่หน่อแล้วเนาะ ป้าหน่อย
ซี่กับนอ ห้ากับนอตัวจะเจาะเจาะเจาะ
ฮะตัวนี้วะ
อืม
อ๋อ เดี๋ยวมืออื่นเออสิมาขุดเอาหน่ออันนี้ไปไว้แกง
แกงกิน
โอ้ อยากได้อันอยากไปขี้เหือเลาะอันซอกแคมมันน้ำตาลนะนะหน่อไม้ไผ่
พ่อเฮาพ่อเอ้ยพ่อ
มีอยู่อ่ะ
เออพ่อเฮาเอาหมาเมื่อวานพ่อพ่อหาว่าขี้คาน
เออ
ตัวยุงไล่แล้วพ่อหาขี้คานเอาพ่อหาแต่อันนอก
เอออยากไปขี้เหือแล้วไปเลาะเอาแคมน้ำตาลน่ะเอาไม้ไผ่ตัวนั้นเฮ็ดให้แซ่บเอาไม่ได้เลยอะไรอะไรคะไอปานก็มือแล้วโอ้ทุกคนมาดูสิหน่อใหญ่มากเลยเห็นไหมเอาอีกหน่อหนึ่งเอาพอแล้วเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าได้ห้าหน่อแล้วเนาะโอ้โอ้โอ้เอาอ่อนโพดโอ้ไอ้ทับอ่อนโพดทุกคนได้หน่อใหญ่ได้เป็นจักหน่อละสิ
หก
หกว่ะ
ตัวนั้นมีห้า
เออ เออ
ห้าละ
อยู่คุณสี่
สี่
ห้า
สิเป็นสี่
โอ้สามเนาะเป็นหกหน่อ
เออก็ว่าถือเอาดิ
พอแล้วว่าสเนาะ
พอละตี
พอซะเนาะ
อืมไป
ไปทุกคนคือเราได้หกหน่อแล้วเราก็จะพอแล้วนะทำเมื่อก่อนนี้เก็บหน่อแต่วันนี้เราจะเอาหกหน่อก็พอละวันนี้ขออนุญาตพูดไทยนะคะพูดไทยปนลาว
ไป
อืมอันนี้เฮ็ดอันนี้นะเออ
เฮ็ดไปเมื่อ
ว่าฮอตเฮ็ดเก้าตอนนี้ก็เอามาเผาแล้วเด้อทุกคนกาเฮ็ดคือเก่าอะไรเนาะเผาให้มันจนมันสุกนี่เนาะทุกคนถ้าด้านนี้ดำนะเขาก็ปีนไปด้านใหม่ก็ก็ทำเหมือนเดิมนะทุกคนตอนนี้ก็กำลังเผาหน่อนะถ้าใครไม่เคยกินก็ลองไปทำดูได้นะนะคะก็อร่อยอยู่นะคะเพราะว่าทำแป๊บเดียวก็ไม่ถึงวันน่ะหมดแล้วนะคะก็อ่า ปันให้หลายคนอยู่ ก็เอาไปให้แม่จันซิม เอาไปให้แม่จันซิมอยู่ ไม่รู้ว่าแม่จันกับน้องอูจะชอบหรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามารอดูขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ เพราะว่ามันก็ทำเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะทุกคน ทุกคนสามารถเอาไปทำกินได้นะคะ ตอนนี้ก็เผาแล้วแล้ว มื้อนี้เฮ็ดหกหน่อเนาะ แล้วแต่ว่ามีแต่หน่อใหญ่ๆเลยทุกคน เผาแล้วแล้วก็ปอกแล้วแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมาซอยซอยซอยเหมือนเดิมนะทุกคน ทำสูตรเก่าสูตรเดิมนะคะ เดี๋ยวน้องรถก็จะตั้งกล้องไว้แล้วก็จะขูดขูดนะคะ ก็จะประมาณนี้นะหน่อเผา นี่นะทุกคน เราก็ทำการ อันนั้นแล้วแล้วเนาะ เผาแล้วก็แกะแล้วก็ล้างแล้วแล้วเนาะ ตอนนี้ก็น้องรถก็กับน้องเค้กกำลังซีซอย หน่อนี้ใหญ่ที่สุดเลยทุกคน ใหญ่มาก วันนี้ทำหกหน่อนะ เออเฮ็ดตัวน้อยก็ซะ อีเค้กก็เคยเฮ็ดว่ะ ซอยอัน อันนี้ ถ้าตัวนี้เป็นบ้องแก่แล้วซอยอันบ้องมันก็แล้วจึงเอาอันนี้ฟาดออก เออ ซอยบ้องมันก่อน นี่เนาะทุกคน เราจะใส่เข็มเนาะ แล้วก็ซิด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 จังซี่เนาะ แล้วก็ให้มันเป็นน้อยๆน้อยๆ เราสิให้มันเป็นเส้นน้อยๆน้อยๆเนาะ ถ้าเราอยากให้มันน้อยๆขนาดเราต้องใส่แบบ แบบอัน เข็มหลายๆดวง ซิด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  จังซี่เนาะ เส้นน้อยเท่าไหร่ยิ่งดี คือที่เฮ็ดไปสุดก้อนท่านแม่นกินหมดแล้วเนาะ ก็เลยว่าทำอีกนะ ใกล้จะกลับเวียงแล้วก็จะทำไปกินอยู่ที่เวียง แล้วก็จะทำส่งไปให้อัน แม่ไอ้ใหญ่อยู่ทางภาคใต้เนาะ อยู่สารวัน ส่งไปให้แม่หยอกแม่ย่าอะไรอย่างนี้นะคะ <laughs> ส่งไปให้แม่ไอ้ใหญ่เนาะ เพราะว่า น้องรถเคยทำเทื่อนึงแล้ว ลายานมันส้มก้อนก็เลยว่า กินหมดแล้วนะคะ แม่บางก็เลยว่า ได้เฮ็ดแล้วก็เฮ็ดไว้ให้แม่กินแด่ ก็เลยว่าเฮ็ดลายบาดเดียวเลยเนาะ จะเอามาเวียงแด่แล้วก็จงไว้ให้แม่บางแล้วก็ส่งไปภาคใต้เนาะนี่นะ พูดลาวปนไทยค่ะ เว้าลาวปนไทย <coughs> มื้อนี้มีน้องเค้กมาเฮ็ดซอยเนาะ น้องลี่ยังเฮ็ดอยากเหือนอยู่ เห็นก้นค่ะ อ้าทุกคน นางเผาอ่ะนี่นะ หน้าจนดำนะทุกคน มันฮอน
ไม่เผาก็ดำแล้ว
นะ ดำดีสีไม่ตก ถ้าเป็นไผ่อันบ่ทันเคยกินสามารถเอาลองไปเฮ็ดกินได้เนาะทุกคน ก็แซ่บอยู่เนาะ <coughs> บางคนบ่เคยกินเลยอยู่ที่ลองซานนะเขาเจ้ายังว่าอ้าเฮ็ด ส้มนอกก็เป็นนะเขาเจ้าก็ว่าสิเด้ อันนี้แม่นพ่อเคยเฮ็ดให้กินเนาะเขาก็เลยเอามาเฮ็ด สูตรของพ่อพุทธสูตรมาแต่ใต้ เฮ็ดจังซี่แม่จับคือเอยนี่นะ สิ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 จังซี่จังง่าย <coughs> ต้มสิ ทุกคนทำหน่อส้มเออไม่ใช่หน่อส้ม ทำส้มหน่อนี่แบบมีหลายขั้นตอนนะทุกคนมันจะยุ่งยากที่ ตอนที่เราเผาและก็ตอนที่เราขูดอย่างนี้แหละมันมันค่อนข้างว่านาน นี่ใกล้แล้วใกล้จะเป็นกระโปรงแล้วนะ อยากเฮ็ดเส้นน้อยๆเนาะ ผู้ใดมา อากาศก็เย็นอยู่เนาะแต่ว่ามีแดดแดดแห้งแต่ว่ามีลม ก็เหนื่อยแล้ว
ไม่แขน
เมื่อยแก่ได้ซิดซิด ไม่ใช่มา
ขอบคุณ
เออ อ๋อ เอง สิเอามือ นี่ทุกคน ตะเลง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  โอ้มีเค้กวัดเส้นนี่ อยากออก มืออื่นสิ โอเค
มื้ออื่นวันอาทิตย์ว่ะ
เออ วันนี้วันเสาร์ อ่าเหนื่อยแล้วทุกคน ไม่ใช่เล่นเลยนะ เฮานั่งซอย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 จังซี่จนมันเส้นน้อยๆน้อยๆเลยทุกคนจึงได้ มันมันมันยากหลายขั้นตอนอยู่ แต่ว่าตอนเฮ็ดมันบ่ยากเนาะ มันอยู่ไปนำแม่ตู้วะ ตอนนี้ก็ซ้อมแล้วแล้วเนาะแต่ว่าเส้นยักษ์ใหญ่ก็สุดแล้วนี่เนาะทุกคน ตอนนี้ก็ให้แม่บางซ้อมต่อเนาะกับน้องแพนเค้กเดี๋ยวน้องรถก็จะไปเฮ็ดเวียกอื่นต่อแล้วเนาะเดี๋ยวมาท้าเบิ่ง วิธีก็คือเก่าหั่นแหละเนาะทุกคน อันนี้ก็เฮ็ดไปกินอยู่เวียงเนาะแล้วก็เฮ็ดให้แม่บางแด่เฮ็ดฝากไปตายแด่เนาะทุก ตอนนี้ก็ห่อส้มแล้วแล้วเนาะทุกคน อันนี้เป็นห่อที่เฮาห่อใหม่ ก็ได้ประมาณได้ซ้ำๆกับเมื่อวานนี่แหละเนาะสิบห้าสิบปลายห่อ ก็วิธีทำก็เฮ็ดคือเก่าหั่นแหละเนาะทุกคน เออ วิธีทำก็เหมือนเดิมนะ ถ้าใครอยากลองกินก็ลองไปทำดูนะทุกคนก็วิธีมันก็ไม่ได้ยากมากนะ มันยากแค่ตอนเผาหน่อแล้วก็ตอนที่ซอยๆเป็นเส้นเล็กๆน่ะ ถ้าใครอยากลองกินก็ลองทำได้นะคะ เพราะว่ามันสูตรที่ทำก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ ทุกคน ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องน้องรจนาลองซานด้วยนะคะ ทุกคน ยังไงก็ติดตามกันไปนานๆนะคะ ฝากน้องรถกับน้องหลีอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวน้องรถต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เพราะว่า อ่าส้มที่ทำไปน่ะ น้องรถคิดว่าจะเอาไปที่เวียงจันทน์แต่ว่าทำแค่วันเดียวมันก็เป็นกินแล้วนี่น่ะ ถ้าสองสามวันมันก็ส้มเกินไปนะ ก็เลยว่ามาทำอีกจะเอาไปกินอยู่ที่เวียงจันทน์แล้วก็อ่า จะฝากไปที่ใต้ด้วยนะคะ ทุกคนยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะคะ